เป็นเวลาเนิ่นนานมาแล้ว ผืนน้ำนี้ถูกค้นพบโดยนักเดินเรือชาวตะวันตก ภายใต้ท้องทะเลอันไพศาล มีร่องรอยของนักเดินทางต่างยุคต่างสมัย ที่นี่คือศูนย์รวมแห่งสายใยชีวิต ที่ผูกพันกันด้วยสายน้ำ และท้องทะเลแห่งเดียวกันนี้ ก็ยังเป็นขุมพลังอันมหาศาลของประเทศ เป็นอาณาเขตอันงดงามของแผ่นดิน ปลาทูน่าฝูงนี้สิ้นสุดการเดินทางอันยาวไกลของมันลงที่ทะเลอันดามันห่างจากชายฝั่งของประเทศไทย ปลาทูน่าครีบเหลือง และปลาทูน่าท้องแถบ เป็นปลาขนาดใหญ่ที่ชอบอาศัยอยู่ในท้องทะเล ที่มีความลึกตั้งแต่สามร้อยเมตรลงไป เพราะอุณหภูมิของน้ำทะเลเบื้องล่างนั้น จะอยู่ในระดับพอเหมาะที่ปลาทูน่าน้ำลึกพวกนี้ต้องการ คือประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส พวกมันจึงไม่ใช่ปลาในประเทศไทย ถิ่นกำเนิดของปลาทูน่าน้ำลึกเหล่านี้อยู่ไกลออกไปทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตรา แนวสันเขาใต้ทะเลที่มีความลึกกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตรนี้เอง คือแหล่งวางไข่ของปลาทูน่าเหล่านี้ ฝูงปลาที่จับได้ในขณะนี้จึงเป็นเพียงลูกหลานปลาทูน่าครีบเหลืองและปลาทูน่าท้องแถบที่อพยพเข้ามาเลี้ยงตัวในทะเลอันดามัน แต่จุดหมายปลายทางของมันก็คือท้องทะเลในเขตประเทศพม่า แต่สำหรับปลาฝูงนี้ มันได้สิ้นสุดการเดินทางของมันลงแล้ว เพื่อจับปลาทูน่าน้ำลึกเรือลำนี้ต้องเดินทางออกมาไกลเกือบสุดเขตน่านน้ำไทย ในขณะเดียวกันภายในอ่าวไทยเรืออวนล้อมของชาวประมงก็กำลังล้อมจับฝูงปลาอยู่เช่นกัน เคยมีคำกล่าวว่าอ่าวไทยน่าจะเป็นบ่อปลาขนาดใหญ่เสียมากกว่าทะเล เพราะอ่าวไทยในอดีตนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด ก็เพราะว่าท้องน้ำนี้อุดมไปด้วยธาตุอาหารที่ไหลลงมาจากแม่น้ำหลายสาย และธาตุอาหารเหล่านี้ก็ได้หมุนวนอยู่ในอ่าวไทยไปตามกระแสน้ำ เพราะระดับน้ำที่มีความลึกเฉลี่ยเพียง แปดสิบ เมตร ก็ทำให้แสงแดดสามารถส่องถึงพื้นเบื้องล่างได้ ทำให้พืชและสัตว์น้ำในบริเวณนี้เจริญเติบโตได้ดี อ่าวไทยของเราจึงกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนไทยทั่วประเทศอีกแห่งหนึ่ง สัตว์น้ำจำนวนมากถูกจับขึ้นมาเพื่อส่งไปเลี้ยงประชากรทั่วทุกภาคของประเทศ แม้ว่าธรรมชาติของสัตว์น้ำเหล่านี้จะสามารถเติบโตขึ้นมาทดแทนกันได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าอัตราการเจริญของสัตว์น้ำในอ่าวไทย จะช้ากว่าการเพิ่มขึ้นของเรือประมงที่มีอยู่ในปัจจุบันกว่า สามหมื่น ลำ อ่าวไทยในวันนี้จึงแทบจะไม่มีสัตว์น้ำอยู่อาศัยอีกต่อไป เมื่อสัตว์น้ำในอ่าวไทยลดน้อยลงมาก กองเรือประมงเหล่านี้ก็หันหัวเรือออกจากอ่าวไทยบ่ายหน้าออกไปยังท้องทะเลที่มีปลาชุกชุม จุดหมายปลายทางก็คือทะเลจีนใต้และอ่าวเบงกอล แต่เมื่อทุกประเทศประกาศเขตเศรษฐกิจจำเพาะออกไป สองร้อย ไมล์ทะเล ท้องทะเลที่กองเรือพาณิชย์ของไทยเคยตระเวนจับปลา ก็กลายเป็นอาณาเขตของประเทศเพื่อนบ้านไปเสียแล้ว ถึงแม้ว่าจะจับสัตว์น้ำได้มากเป็นอันดับเจ็ดของโลก แต่เรือประมงไทยก็มีความสามารถจับปลาได้ไม่ไกลจากฝั่ง ในบริเวณที่น้ำทะเลมีความลึกไม่มากนักเท่านั้น และต่อจากนี้ไป เรือประมงของไทยก็ไม่สามารถออกไปจับสัตว์น้ำใกล้ชายฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านอีกต่อไป แต่ความต้องการผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำมีมากขึ้นทุกที อุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำนานาชนิดกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง อาหารสัตว์น้ำกลายเป็นสินค้าออกที่สำคัญของประเทศ ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่ส่งสินค้าชนิดนี้ออกมากเป็นอันดับสาม รองจากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเท่านั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารสัตว์น้ำบรรจุกระป๋องเหล่านี้ คือปลาทูน่า ปลาผิวน้ำที่มีขนาดใหญ่และมีเนื้อมาก เหมาะจะเป็นอาหารโปรตีนในรูปแบบต่างๆ แม้ว่าจะเป็นประเทศที่ส่งปลาทูน่ากระป๋องเป็นสินค้าออกมากที่สุดแห่งหนึ่ง แต่ปลาทูน่าที่ชาวประมงจับได้ก็มีเพียงปลาทูน่าน้ำตื้น ที่คนไทยเรียกว่าปลาโอดำและโอแกลบ แม้กระนั้นปริมาณที่จับได้ก็มีเพียงพันกว่าตัน ไม่พอที่จะป้อนเข้าไปในโรงงานปลากระป๋อง ประเทศไทยจึงกลายเป็นประเทศผู้นำเข้าปลาทูน่าแช่แข็งจากต่างประเทศมากกว่า สองแสน ตัน มีมูลค่ากว่า สามพัน ล้านบาท ท่ามกลางปัญหาการเสื่อมโทรมของทรัพยากรสัตว์น้ำภายในประเทศ แหล่งประมงที่ลดน้อยลง และการขาดแคลนวัตถุดิบที่จะใช้ในอุตสาหกรรมปลาทูน่ากระป๋อง การค้นหาแหล่งปลาทูน่าน้ำลึกในน่านน้ำสากล ดูจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ลงไปได้บ้าง เรือสำรวจแหล่งประมงสามจึงถูกต่อขึ้นมา โดยมีภารกิจหลักในการสำรวจแหล่งปลาทูน่าในทะเลลึกที่อยู่ไกลออกไปในน่านน้ำสากล ซึ่งเรือประมงของไทยยังไม่มีประสบการณ์มาก่อน และในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เรือสำรวจแหล่งประมงที่มีอุปกรณ์ภายในที่ช่วยในการเดินเรือ และการหาฝูงปลาที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ได้รับพระราชทานนามว่า เรือจุฬาภรณ์ นับตั้งแต่วันนั้น เรือจุฬาภรณ์พร้อมทั้งลูกเรือกว่า ห้าสิบ ชีวิต ก็ออกตระเวนหาฝูงปลาที่เดินทางอยู่ในทะเลอันดามัน และมหาสมุทรอินเดีย
ภารกิจของเรือจุฬาภรณ์ลำนี้ก็กรมประมงก็มีจุดประสงค์ที่จะให้เรือลำนี้เป็นเรือที่ออกไปสำรวจแสวงหาแหล่งทำการประมง เพื่อมาเผยแพร่ให้กับชาวประมง หลังจากเรือลำนี้เราได้มา เราก็พยายามไปหาแหล่งแหล่งหาซิว่าปลาทูน่านี่มันอยู่ตรงไหนนะฮะ จากนั้นเราจะเผยแพร่ไปตามผู้ที่สนใจไปตามยังหมู่ชาวประมงเนี่ยนะฮะ เขาจะได้เดินทางไปตรงจุดตรงเป้าตรงพื้นที่ที่ไปจับมัน
เครื่องมือที่ทันสมัยภายในเรือ จะช่วยให้เจ้าหน้าที่บนเรือเดินทางด้วยความมั่นใจ ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลจากฝั่งมาก แต่ลูกเรือก็สามารถจะติดต่อกับคนบนฝั่งได้ และข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาก็จะส่งมาที่เรือตลอดเวลาอุปกรณ์ที่ทันสมัยเหล่านี้ทำให้เรือจุฬาภรณ์ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวในท้องทะเลลึก เครื่องจักรที่มีกำลังขับเคลื่อนถึง สองพันแปดร้อย แรงม้า ก็ได้นำเรือสำรวจประมงน้ำลึกลำนี้เคลื่อนที่ไปได้ด้วยความเร็วกว่า สิบสี่ นอต ในตอนนี้เรือกำลังวิ่งไปหาซังหรือพะเยา ซึ่งก็คือทุ่นลอยน้ำที่มีร่มเงา ทำจากไม้ไผ่และทางมะพร้าว พะเยาจะถูกทิ้งไว้กลางทะเลในบริเวณที่คาดว่าเป็นเส้นทางอพยพของปลาทูน่า
ตามปกติเนี้ยแล้วเนี่ยการทดลองเราก็จะทำตลอดแนว ของน่านน้ำไทย ขนานกับฝั่ง สำหรับเรือจุฬาภรณ์ได้วาง พะเยาหรือแพล่อปลาบริเวณชายฝั่งตั้งแต่ระนองไปถึงจังหวัดสตูลระดับน้ำลึกสามร้อยเมตรไว้จำนวน เจ็ดถึงสิบแพ แต่ละแพนี้เราก็จะวางห่างกันประมาณสัก สามสิบไมล์หรือยี่สิบไมล์แล้วแต่ตามความเหมาะสมทูน่าครีบเหลืองและปลาโอท้องแถบจะเดินทาง เข้าอพยพเข้ามาเลี้ยงตัว บริเวณในทะเลอันดามัน แถบตะวันออกทั้งหมดจะผ่านประเทศไทย เมื่อมาพบแพก็จะอาศัยแพนั้นเป็นที่เลี้ยงตัวกินอาหาร
ภายใต้ร่มเงาของพะเยา ฝูงปลาเล็กจะเข้ามาอาศัยและกินอาหารที่เกิดจากการเน่าเปื่อยของทางมะพร้าว ปลาเล็กๆเหล่านี้คืออาหารของปลาใหญ่รวมทั้งปลาทูน่าด้วย เพียงเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์ ปลาทูน่าก็รวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ ในตอนนี้เครื่องช่วยหาฝูงปลาภายในเรือก็แสดงให้เห็นว่า ภายใต้พะเยา มีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากกำลังเคลื่อนที่อยู่ และนี่ก็คงจะเป็นฝูงปลาทูน่าที่พวกเขาตามหาอย่างแน่นอน เรือเล็กถูกปล่อยลงน้ำ เพื่อการล้อมจับปลาฝูงนี้พร้อมกับอวนขนาดใหญ่ หลังจากที่เรือใหญ่ตีวงล้อมอวนแล้ว สายมานก็ถูกคว้านขึ้นเรือ ในขณะที่เรือจุฬาภรณ์กำลังกู้อวน เรือเล็กก็ทำหน้าที่ดึงเรือใหญ่ให้ประคองตัวอยู่ได้ ในขณะที่ดับเครื่องยนต์ลง ในที่สุดฝูงปลาทูน่าก็ตกอยู่ในวงล้อมของตาข่ายอวน ปลาทูน่ากว่าสิบตัน ถูกตักขึ้นมาบนเรือ ปลาฉลามที่มักจะเข้ามากินปลาทูน่าเป็นอาหารก็ถูกจับขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ปลาที่จับขึ้นมาได้จะถูกนำไปไว้ในห้องเย็นภายในเรือ บางส่วนก็จะนำไปแยกชนิดและวัดขนาด เพื่อให้รู้ว่าปลาทูน่ากินอะไรเป็นอาหาร ก็ต้องผ่ากระเพาะออกมาดูอาหารที่ตกค้างอยู่ภายใน ข้อมูลนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถประเมินได้ว่า บริเวณใดควรจะมีปลาทูน่าอาศัยอยู่ ระยะของไข่ในท้องก็จะบอกได้ว่า พวกมันพร้อมที่จะวางไข่แล้วหรือยัง และหากพบว่าปลาทูน่ามีไข่แก่อยู่ในบริเวณใด ก็หมายความว่าที่แห่งนั้นคือแหล่งวางไข่ของมัน แต่สำหรับปลาทูน่าน้ำลึกก็ยังไม่เคยปรากฏว่ามันมีแหล่งวางไข่ในน่านน้ำไทยเลย นอกจากการตามหาแหล่งปลาทูน่าเรือจุฬาภรณ์ก็ยังรับหน้าที่ฝึกสอนนิสิตนักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์ทางทะเล และนักศึกษาประมง เพื่อให้พวกเขามีขีดความสามารถในการปฏิบัติงานในเรือประมงขนาดใหญ่ได้ต่อไปในอนาคต พวกเขาจะได้เรียนรู้วิธีการเก็บน้ำเพื่อนำไปวิเคราะห์หาปริมาณออกซิเจน และวัดอุณหภูมิของน้ำซึ่งเป็นข้อมูลที่จะบอกได้ว่า ควรจะมีปลาทูน่าอยู่หรือไม่
ปลาเราเป็นรูปรีใช่ไหมมาสะท้อนของ
ประสบการณ์ของนักวิชาการรุ่นพี่ก็จะถ่ายทอดออกมาทั้งในภาคปฏิบัติ
คือปลาฉลามนี่ไม่น่ากลัวเท่ากับปลาปลาบูน่าตัวนี้
และในห้องเรียนภายในเรือ
นะ เพราะฟันของปลาบูน่านี่มันเขี้ยวมัน ยาวมันคม แล้วเรามัน นะแต่แบบเป็นแบบที่ทันสมัยเขาเรียกว่า modern process process
พวกเขาจะต้องเรียนรู้วิธีการเดินเรือ และการหาทิศทางของเรือ
ที่ปลาย ปลายขวา
นักศึกษาเหล่านี้จะต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตบนเรือ ซึ่งบางครั้งก็จะต้องผจญกับคลื่นลมแรงกลางทะเล
ก็ก็มันเกี่ยวอันนี้
ในยามว่าง ก็จะต้องฝึกหัดการถักและซ่อมแซมอวนเช่นเดียวกับลูกเรือประมงทั้งหลาย
จะแทงปั๊บก็ลง ออก เอาดิ เออ
ถึงแม้ว่านักศึกษากลุ่มนี้จะไม่สามารถจับปลาทูน่าขึ้นมาได้ แต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้ถึงขั้นตอนต่างๆในการทำการประมงน้ำลึก ในอนาคตข้างหน้านักศึกษาเหล่านี้จะนำความรู้ที่ได้มาช่วยพัฒนาการประมงน้ำลึกของประเทศชาติสืบไป ช่วงเวลาฝึกงานได้สิ้นสุดลง นักศึกษาก็จากไปแล้ว แต่เรือจุฬาภรณ์ก็ยังคงเดินทางต่อไปยังมหาสมุทรอินเดีย แหล่งปลาทูน่าแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งในท้องทะเล จุดหมายปลายทางอยู่ที่ ninety East Bridge แนวสันเขาใต้น้ำที่มีความยาวหลายพันไมล์ อันเป็นแหล่งชุมนุมของฝูงปลาทูน่าหลายแสนตัน และเมื่อเครื่องโซน่าบนเรือแสดงว่ามีฝูงปลาอยู่ข้างใต้ เรือเล็กก็ถูกปล่อยออกมาอีกครั้งหนึ่งการปฏิบัติการของเรือจุฬาภรณ์ยังคงดำเนินอยู่ต่อไป เพื่อค้นหาแหล่งปลาทูน่าในท้องทะเล เพื่อนำพาเรือประมงไทยไปสู่ท้องทะเลสากลในอนาคตอันใกล้นี้